สวัสดีครับท่านผู้ชม เอามาชาร์จ มีผมมีแผงโซล่าเซลล์แผงเล็กอยู่แผง แปดสิบ วัตต์นะครับ แผง สิบแปด โวลต์ ซึ่ง เป็นตัวเดิมนะครับ เมื่อก่อนผมติดอยู่ที่โรงรถฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่า ทีนี้ไม่ได้โรงรถเอาใช้กับ แผง สามร้อย วัตต์นี่ผมใช้กับปั๊มน้ำอย่างเดียวแล้ว เพราะว่าผมยังไม่มีงบซื้อแบตเตอรี่ต้องซื้อสองลูกนะครับ อ่าถึงจะชาร์จ อ่าท่านเรียกเขาเรียกว่าอะไร ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ได้ได้ลงตัวนะครับ แต่ทีนี้ผมมีแบตลูกเดียวก็เลยมาชาร์จแค่ กับระบบ สิบแปด โวลต์หรือว่า สิบสอง โวลต์นี่แหละครับ อันนี้กล่อง control นะครับ แผงโซล่าเซลล์อยู่อยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปจะพามาดูตอนเช้าแล้วจะพามาต่อ ให้ดูนะครับผมอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแผงโซล่าเซลล์ข้างในไม่มีอะไรนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นกล่อง control นะครับ กล่อง control มาดูกล่อง control เนาะ มืดหน่อยนะครับ ก็มีสองสายนี้เป็นสาย แผงโซล่าเซลล์บวกลบ อ่าตรงกลางเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้เป็นจ่ายออกไปหลอดไฟ ซึ่งผมใช้หนึ่ง สอง สาม สี่หลอดนะครับ หลอดไฟแล้วก็ทำเป็นแจ็ค ตัวนี้เป็นเป็นเป็นที่เสียบแจ็คนะครับ มืดมืดหน่อยเนาะ อ่าตัวนี้ก็ทำเป็นแจ็คออกมาเดี๋ยวคลิปหน้าช่วงเช้าจะให้ดู มีแค่นี้นะครับ เบรกเกอร์เปิดปิดแผงเฉยๆนะครับ เวลาเราจะซ่อมบำรุง ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่า โซล่าเซลล์ถ้าระบบเล็กๆใช้แค่หลอดไฟนะครับ ชาร์จมือถือหน้าฝนยังไงก็ไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชม เพราะว่าใช้ไฟไม่เยอะนะครับ ได้ แค่นี้นะครับ ที่แรกว่าจะตั้งตัด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แต่ว่ามันตั้งได้แค่นี้ โทนนะครับหนึ่งตัวแล้วก็สายไฟอีก หนึ่งชุดนะครับ ซึ่งผมต่อเองนะครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาต่อพร้อมกันนะครับ ก็คือสำหรับเผื่อใครอยากไปอยู่สวนอยู่ไร่นะครับกำลังมองหาโซล่าเซลล์ที่แบบ เราต้องการใช้แค่แสงสว่างกับชาร์จมือถือเนี่ย มันราคาเท่าไหร่ตัวนี้งบเฉพาะงบไม่บวกแบตเตอรี่นะครับ อ่าไม่ถึง สามพัน นะครับ สองพัน สองพัน หน่อยๆนะครับผม ก็คือแบตเตอรี่เราก็ไปหาเอามือสองนะครับก็คือ ไปหาตามร้านแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับอาจจะ ห้าหกร้อย นะครับราคาประมาณนี้ก็เอามาต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาต่อพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ